สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องครับ มื้อนี้แอดมินสิพาพี่น้องนะครับ มาตาม แนวทางของพระลึกลับนะครับ พระลึกลับนี่คือเพิ่นบ่อยาก เปิดเผยชื่อนะครับ เพิ่นเลยเอิ้นว่าพระลึกลับนะครับ จากทางจังหวัดหนองคายพุ่นล่ะครับ ตัวเลขของเพิ่นที่เพิ่น ให้มานะครับ ให้กับแอดมินมานี่ ตัวเลขนี่เพิ่นให้ชุดเดียวนะครับ ให้ชุดเดียว ให้ชุดเดียว ให้มาสามตัวเลยชุดเดียวนะครับ เดี๋ยวพี่น้องก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินเด้อครับ เด้อ ให้กับทางช่องของเฮาแน่นะครับ กดติดตามไว้พร้อมนะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนทุกเทื่อที่ทางช่องของเฮาอัปโหลดคลิปลงไปนะครับ มื้อนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาไปนำนะครับ เดี๋ยวแอดมินสิให้พี่น้องฟังนะครับ แล้วก็เบิ่ง ชมตัวเลขแนวทางจาก พระลึกลับนะครับ
ซื้อ ให้มันเป็นได้ ซื้อมันได้ครับ เวลา เอาตัวเดียวแคนๆ เลยๆ
ตัวเดียวแคน
อาตมาสิบอกแล้ว เอา เตรียมแล้วก่อน ราคาแล้วก่อน
ครับผม
เอาได้ สามตัว 2
2
5
5
3
3
เท่านั้นก็คือติดอย่างเงี้ย
ครับผมครับ ชุดเดียวเลยบ่ครับ
เท่านั้นละ มีเท่านั้น งวดนี้ได้เท่านั้นดิ ว่าเอาเมื่อคืนนี้ดิ คืนนี้นั่งเมื่อคืนนี้
นั่งเอาครับ
เมื่อคืนนี้ที่มาครับ โอ้ เป็นระยะให้
ว่าเป็นตาย้านแนวไหนครับ
ช่วยเป็นตาย้านตัวมา เป็นตาย้านนี่เนาะ เจ้ามาเป็นตาย้านนี่ อยู่เป็นเจ้าภูมิวัด ภูมิวัดไง อาตมานั่งผู้เดียว คืนพอดีแม่ออกบ่ได้มานำ ญาติโยมบ่มา
อ๋อ ครับ
เป็นเจ้าวัดที่มาครับ ไม่เจ้าวัดเฮ็ด เป็นเจ้าญาติ อันตรายแน่อยู่ดอกนะ แต่ว่ายังไงลองเบิ่งเอา
ครับผม โอ้ย บ่ปันเอฟซีนำบ่ครับ
ฮะ
บ่ปันเอฟซีนำบ่
เอา ก็ปันไปแล้วนี่ ก็บอกไปแล้วนี่ แต่ไม่ซื้อแบบนี้นะ
อ๋อ เดี๋ยวผมเสีย <laughs> เอาให้เอฟซีนะ
โอ้ เอาก็แล้วแต่แล้ว ก็ลองเบิ่งเอา
ครับ
เอาลองเบิ่ง เผยแพร่เพิ่นไป ลองเบิ่งมาวันหลายงวดแล้วก็งวดนี้มันแน่ ผมมั่นใจเลยงวดนี้นะ
สอง สองยังก็ 253 ที่
253
253
เออ พระลึกลับมาที่หนองคายว่าซั่น
อ๋อ พระลึกลับ
แม่น บอกก็เท่านั้นละ
ครับผม
แล้วตอนนี้วันนี้ครับมันเป็นวันนี้เขาย่านมันเขาสามตัวละเพราะว่าเพิ่นมั่นใจเพิ่นทักมันทักตั้งหาว่ามั่นใจเพิ่นทานกันนี้
ครับ
บอกว่าซื้อให้ได้เด้อซื้อให้ได้เด้อเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นย้ำ
บอก แม่นเพิ่นยังไว้ซื้อได้ซื้อให้ได้เลยเพิ่นบอกซื้อให้ได้อย่างเดียวเลย
ครับ
ตอนเพิ่นจะไปเพิ่นยังบอกว่าให้ได้เด้อเพิ่นว่าให้ได้คักๆเด้อเพิ่นว่า เพิ่นเนี่ยเพิ่นจะให้อาตมาไปนี่ เพิ่นบอกว่านี่เห็นจะเลี้ยวศาลานั่น
อ๋อครับ
ตัวศาลาเพิ่นกำลังศาลาของหลังคาศาลาอย่าง สอนไม้นะ
ครับ
บูรณะไม้
ได้ให้ช่องใดน้ำบ่ครับ
ไม้ ฮะ
ได้ให้ช่องอื่นน้ำบ่
บ่แล้วให้แค่นี้แล้ว
ครับ
ไอ้เจ้าของโยมนี่แล้วผู้เดียวนี่แล้วก็ เห็นเบอร์โทรก็เลยลองโทรเบิ่งว่าอ๋อ งวดบางยานี่ก็เลยให้ไปงวดบางยานี่ก็เลยมานี่งวดที่สองนี้
ครับ
แต่ว่าสุเสียบ่ได้บ่กล้าโทรนะแต่สุเสียอาตมาบ่กล้าโทร
ครับ
เพราะว่ามันไกล อยาก เผยแพร่ให้พระเจ้าได้น้ำแน่ตามที่บุญเลยนะ
ครับ
ความหมายนั้น เอาแล้วแต่สิลงก็ลงโลดเด้อมันแล้วแต่ โยมสิลงให้เพิ่นก็ลงไป แต่ว่าเลขตัวนี้นี่ คือมันได้ เนี่ยมันคือมันเป็นไปแล้วกัน
อ๋อครับผมครับกสิพตัดไปตัดมานี่บ่ครับ
เอาก็แล้วแต่แล้วแต่ยังว่าซื้อคือจังว่าหั่นล่ะคือมันเป็น
ครับ
หั่นล่ะแต่ว่าเลขนี่มันติมันอยู่ในสามตัวนี่มันจะออกสามตัวนี่แหละแต่ว่าที่ตัวใดที่อยู่หน้าเท่านั้นแหละ
ตัวใดสิอยู่หน้าอยู่หลังหรือสิไปบนไปล่างบ่ครับ
แม่น
ครับ
แต่ว่าเลขสองตัวนี่มันไปล่างอยู่แล้วเรามีดูแล้วตัวนึงนั่นตัวนึงนั่นไปล่างนั่น
ครับ
แต่ว่าเลขตัวนี้สามตัวนี้มันต้องออกมันจะตัวใดไม่อยู่หน้าเท่านั้นแหละ
ครับ
ตัวล่าง
อ๋อ
มันมีสามตัวเท่านั้นเพราะว่าเพิ่นให้มามีเพิ่นให้ที่แรกมันให้มาที่แรกเพิ่นให้สามก่อนเนาะ สามที่แรกสาม สามมาให้ทั้งโน้นทั้งนี้ทั้งโน้น บ่ลบไปคือไม่ล้างล้างลบลบเลยไปเลย แล้วมันนี่ ต้นเติบนี่จนว่า ทูบสิเบิดเนาะ
อืม
วันนี้จังค่อยมามีเลขสองมาเลขสองอยู่เทิงอยู่ดิ อยู่เทิงเยี่ยมไปทั้ง เยี่ยมไปทั้งไทยทิศตะวันออก
ครับ
แล้ววันนี้มาลดลงมาอีกหน่อยนึงอยู่ตรงกลาง ลดลงมา ที่เครื่องกลางเลขสองมันเป็นเลขห้ากว่า
อ๋อ
เลขสามกับเลขสามวันนี้เลขสามนี่ ชี้กันอยู่มันทับกันกับเลขห้าเลขสามทั้งหลังไป มันทับกันกับเลขสามแล้วเลขสามแล้วมันทับกันกับเลขห้า เพราะนั้นตรงไหน
ครับ
ตอนนี้เพิ่นได้บอกว่าหันหลังเขามันหลังคนว่าจังนี้
อืมครับผมครับ
แค่นั้นล่ะ
ครับผมสาธุ
บ่มีความโค้งสุดท้ายดอก
ครับ
ว่าตัวเดียวเท่านั้นน่ะ
ชุดเดียวเลยเนาะครับ
แม่น
ครับ
มั่นใจ มั่นใจ100% 100%
ครับผมสาธุ
เจริญพรอันนี้ล่ะ
สาธุนมัสการครับ
เจริญพร
ครับนั่นก็เป็นเสียงของ พระลึกลับนะครับ เพิ่นบ่อยากเอ่ยชื่อนะครับแอดมินก็ฮู้ชื่อเพิ่นอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นบ่อยากเอ่ยชื่อนะครับเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยาก ให้มีโชคลาภนะครับเพิ่นก็เลยแบ่งปันมาทางช่องของเฮานะครับอยากให้พี่น้องมีโชคลาภในงวดนี้นะครับงวดวันที่16พฤศจิกายน2564นะครับ เพิ่นก็บอกมาแค่ เลข3ตัวนะครับ253นะครับ พี่น้องก็ ตัดหน้าตัดหลัง ยับขึ้นยับลงนะครับ ไปเหนือไปใต้เอานะครับ เพิ่นก็บอกแค่นี้ ข้อมูลสถิติข้อมูลของเพิ่นก็ สองงวดที่ผ่านมากับบ่พลาดนะครับ เพิ่นว่างวดนี้เพิ่นว่าคือเจ้าเพิ่นว่านั่นล่ะมาล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่านะครับ แอดมินก็เลยคิดว่า น่าจะเป็น แนวทางที่สิเป็นโชคลาภให้กับพี่น้องนะครับแอดมินก็เลยได้นำมา เอาเสียงของเพิ่นมาให้ฟังพร้อมแล้วต่อไปแอดมินก็สิโชว์ตัวเลขให้เบิ่งนะครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อเพราะว่าแอดมินสิโชว์บ่โดนนะครับ โชว์บ่โดนเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเอาเนาะนะครับเดี๋ยวแอดมินสิโชว์ตัวเลขให้เบิ่งครับ ครับนี่ก็เป็น ตัวเลขแนวทางของพระลึกลับนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแต่ว่า พระอาจารย์เพิ่นก็มั่นใจนะครับ253นะครับ253นะครับ มีตัวเลขอยู่แค่3ตัวเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับไปตัดหน้าตัดหลังเอานะครับ ไปใต้ไปเทิงแน่ นะครับ บ่ทราบว่าชัดเจนบ่เนาะ นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะ เพราะว่าสถิติของเพิ่นก็ดีอยู่นะครับ สองงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับเพิ่นก็เลยคิดว่า อาจจะเป็นโชคดีของพี่น้องนะครับที่ได้ รับชมแล้วก็นำไปพิจารณาลองเบิ่งนะครับ งวดที่3อาจจะมาเต็มๆทั้ง3ตัวคือเก่า นะครับบ่มีผู้ใดฮู้ว่าสิออกตัวใด มาตัวใดพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณเอานะครับ253นะครับ253นะครับ นี่ก็เป็นแนวทางของเพิ่นนะครับเดี๋ยวจากหน่อยแอดมินสิโชว์ขึ้นให้อีกนะครับ พี่น้องชมบรรยากาศไปพร้อมนะครับ เนี่ยหม่องที่เพิ่นปลูกมันนะครับ ร่องมันทุกมื้อนี่ร่องกว้างกว้างพี่น้องร่องใหญ่ภูใหญ่นะครับ กว้างแต่ว่า ผลลัพธ์กับหัวดีนะครับ ทุกมื้อเนี่ย นะครับ พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ พระลึกลับนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ253นะครับ253พี่น้องตัดหน้าตัดหลังไปบนไป ใต้เอาเด้อนะครับ ไปเหนือไปใต้เอา ขอให้พี่น้องโชคดีอยู่ดีมีแฮงสุขผู้สุขคนครับ ร่ำร่ำรวยๆครับสวัสดีครับ